ก่อนจะเข้าโต๊ะเจบอก
เอาต่อไปที่ Data นะ
บอกเจหรือว่าเฮียก็ได้เนอะแต่อยู่ร้านนี้เนาะ
พอ พอ Data อันไหนที่พอได้เราจบได้ไหม กด Data ข้อที่สอง อันนี้เดี๋ยวเรียกเขาเอาประกัน ข้อ Data
โต๊ะเจกับปัดฝุ่นขาวๆ
เข้าข้อสอง เข้าข้อสอง เข้าข้อสองกดละเข้าข้อสอง แล้วก็ กดเซตอ่ะจะเข้าไปแล้วเข้าข้อสองเปิดข้อสองกดเสร็จ อ่าโอเค ต่อไปมันจะ
ปัดโต๊ะเจ
กดเราเลือกตรงนี้พูดก็เหมือนนั้นแหละ
ต้อง เจ็ดทีตัว
มาที่เลขห้า อ๋อ อันนี้ผมลบข้อมูลเก่าก่อน อันนี้อันนี้ตลอดต้องให้ นี่ไปที่เลขสอง อ๋อสมมติว่าเขา คือเขามาที่นี่ถูกว่าแล้วก็อย่างข้อสอง มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีข้อมูลอะไรบ้างอันหนึ่งจุดสองนี่นะ
เสร็จแล้วก็ปัดโต๊ะเฮีย
อันนี้ได้ยัง เออ อันนี้ถ้าเขากดอะไรไปถ้าเขาจะออก ออกกับ เอฟ เจ็ด นี่ เอฟ เจ็ด ก็คือ ย้อนกลับไป หันหน้าหนึ่งคือเหมือนเขาเดินนี่เนี่ยคุณแค่อันดูอ่ะ คุณแค่อันดูอ่ะ อันดูอยู่ในคอมพิวเตอร์คุณแค่ก็เนี่ยเขาเดินไปที่ปุ๊บเขาเขาบอกเขาจะถอยกลับมา ถอยกลับมาก็คือ เอฟ เจ็ด ตรงนี้ เลยเขาเลือกไฟล์ได้ปุ๊บนะ หาข้อมูลที่ต้องการปุ๊บแล้วก็กดเสร็จเหมือนนั่นแหละในข้อมูลปุ๊บนะ กดเสร็จปุ๊บ การใส่สีได้เหมือนกันที่เราเขาต้องเลือกสีมันสีได้ดูก็ กดที่ color color อะไร
เรียบร้อยแล้วก็มาปัดฝุ่นตรงนี้
ที่ นี่ color นี่เราสี กดสีปุ๊บ
การปัดฝุ่นบ่ดีตบคือปัดแล้วก็สไลด์
มีชื่อที่ก่อนว่าได้สีอะไรสมมติเขาจะวัดสี
ห้ามตบ
สี ได้เหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าปุ๊บเราเขาจะกดสีติ๊ก กดกดติ๊กใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ย่างอ้อมตั้งหลังตัว
แล้ววันนี้จะว่าอย่างนี้ สองสามสี่ หนึ่งสองนี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดเอามาเจ็ดเอาเจ็ด แล้วมันเท่กัน อ๋อแล้วมันเท่ นี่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  หนึ่งสีน้ำเงินนี่สมมติเขาจะกดถึงหกเขากดถึงหกมันก็ไม่เพิ่มถูกป่ะแต่ถ้ากดถึงสิบกดไปเนี่ย กดเป็นหนึ่งศูนย์แต่ถ้าเป็นสิบเอ็ดนะ ถ้าเป็นสิบเอ็ด ถ้าเป็นสิบเอ็ดก็เป็นสิบบวกหนึ่ง แล้วก็กดเป็นสองก็เป็น สิบบวกสอง นี่เป็นหนึ่ง
แล้วก็เป็นตู้นี่ข้างคอมพิวเตอร์นี่
อ๋อตอนนี้เข็มมันอยู่ที่คะแนนอยู่ที่เข็มเก้า ตำแหน่งสถานะมันนี่ ตอนนี้ครับคือความหมายของหน้าจอ ไฟล์ที่เขาเลือกคือ หนึ่งศูนย์สองสถานะเข็ม เก้า ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาเกี่ยวเลยกดเข็มเป็นที่สองที่สองหรือที่สอง กดเข็มปุ๊บ ตอนนี้ปุ๊บ ถ้าหาที่ที่ดู ตอนนี้สถานะมันอยู่อย่างเป็นหนึ่งเป็นเก้า
เสร็จแล้วก็
ถ้าตัวโมโหตัวก็ตั้งกีฬาตั้งตั้งนี่นะ ตั้งตั้งตัวไหน ตั้ง โอ้เจ็บไป ตอนนี้เป็นเก้าแหละ ใจ แล้ว
แล้วก็ปัดเสื้อ ห้ามตกเจ้า จากคอเสื้อนี่มันจะตกลงไป
เก้า
คอเสื้อนี่ถ้ามันยุบลงไปกับกำขึ้นมาให้มันตั้งขึ้น
ตัวคือที่บริสุทธิ์นะ
ปัดกับพอดีตก
ตอนนี้ต้องเทศ
มือปัดแล้วก็สไลด์เอา
ถ้าไม่รู้ เรา เรา ปุ๊บว่า
ปัดเหมือนกันถึงสองข้างเลยเนาะ อันนี้กับป้ากระเป๋าเอาออกมาทีละอัน เสร็จแล้วก็เช็ดผิวตู้นี่ ผิวตู้นี่จริงๆมันมีรองเท้าอยู่ จริงๆมันวางอยู่จะนี่ที่เราเขาก็เอา เสื้อเนี่ยยกลงก่อนสักสองกอง ที่เราก็เอารองเท้าเนี่ย วัด แล้วก็วางไว้ตู้นี้ก่อน เพื่อเขาปัดรองเท้าเข้าหมดแล้วเขาก็วางไว้นี่เสร็จแล้วก็เจ็ดตู้นี้ก่อน ที่เราก็วางไว้กับเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ยกเสื้อขึ้นเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ย่างวนมาตั้งเพศ ตู้นี่ก็เหมือนกันตู้นี่ก็มีรองเท้าตั้งอยู่ ก็เอากระเป๋าลากนั่นลง เสร็จแล้วก็เอารองเท้าปัดแล้วก็ไปไว้ตู้ปุ้นก่อนแล้วก็เจ็ดตู้นี่ก่อน พอเจ็ดเรียบร้อยแล้วก็เอาปิกคืนเหมือนเก่าเอาตั้งเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ปัดฝุ่น อันชักนี่ สไลด์ฝุ่นเหมือนกันสไลด์ทางบนแล้วก็รูดทีละอัน พออันกะสองวันก็เอาผ้าบิดมันมาเจ็ดกำหนึ่ง แล้วก็มาซักๆนี่ อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ซักสองสามวันก็ยกลงมาหมดเลยแล้วก็เอาผ้าเช็ดตู้ให้เรียบร้อย อ๋อปกติกับปัดสไลด์แบบนี้ ป้ากับอ้อมตังหลังไว้ เวลาปัด ถ้าสามวันก็เอาโยกลงหมดเลยแล้วก็เอาผ้าบิดมัดมาเจ็ด ก่อน ที่แล้วก็มาเอาเสื้อนี่
เสียง ร้อย
การปัดเอาเสื้อบดีตบลงที่นี่ขี้ฝุ่นก็จะเข้าไปอยู่ในห้าง มันสไลด์เหมือนเอาปัด คอเสื้อหรือว่าถุงเท้าอย่างเงี้ยสไลด์
จักจักคอเสื้อจูนบอกไปจักคอเสื้อตัวเนอะ
สไลด์ เวลาปัดกับพอไปตัว ว่าไส้มันซับกันก็อย่างเงี้ย จับเสื้อไปตัว สไลด์สไลด์ ลงมา ลูบถึงสองฝั่งเลย ลูบสันไลถึงสองฝั่งเลย พอเสื้อนี่ก็แย่เหมือนกันถ้ามันหักลงไปเขาก็กำขึ้นมา เนี่ยเหมือนฟังพูด ปัดกับเหมือนเดิมสไลด์บอดี้ตบ จะปัดด้านตรง แล้วเฮานี่เฮาสุดท้ายกะ ปัดสันไลเหมือนเดิม ปัดสันไลตึงสองข้างเลยเด้อ
แล้วตัวนี้ อันนี้อธิบายให้ตัวนี้
เรียบร้อย